มาครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเล็กกับการรีวิวครับเป็นการรีวิวฟีเจอร์ครับเวลาฟีเจอร์ตัวใหม่ครับหรือว่าแพ็คใหม่เข้ามาครับเราจะมาเปรียบเทียบว่าฟีเจอร์ตัวใหม่กับตัวเก่าตัวไหนดีกว่ากัน หรือไม่ก็ตัว base player ครับอัพมาเป็นฟีเจอร์นั้นดีขนาดไหนนะฮะตัวกับแพ็คนี้ครับคุณผู้ชมแพ็คปารีสแซงต์แชร์แมงครับในรูปแบบ Club Selection นะฮะคุณผู้ชม ไปเริ่มที่ตัวแรกนะฮะกับเนย์มาร์จูเนียร์ครับตัวนี้ครับเรียกว่าเป็นตัวฟีเจอร์ที่ออกมาค่อนข้างจะบ่อยแล้วนะช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว base player ก็มีนะตัว featured player ทั้ง Player of the Week ครับแล้วก็เป็นตัว Fan Choice ก็ออกมาครับแต่ตัวนี้ครับเป็นตัวแรกสำหรับ Club Selection ของ Paris Saint-Germain เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเนย์มาร์ฟีเจอร์ตัวนี้นะคุณผู้ชม ซึ่ง stat ที่ได้เห็นเนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรกันมากครับต่างกันแค่ball control ครับที่น้อยกว่า 3 นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ finishing ครับ น้อยกว่า 3 เท่ากันเลย แล้วก็stamina หรือว่าความอึดเนี่ยแล้วก็ลดลงมา 3 ครับ ถ้าถามว่าตัวนี้ครับเก่งหรือเปล่าครับ ตัวใหม่กับตัวเก่ายังไงก็ 98 เท่ากันนะครับคุณผู้ชมเรียกว่าไม่ต่างกันมากนะสำหรับเจ้าเนย์มาร์จูเนียร์ featured player ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นทางด้านของคีลิยานเอ็มบัปเบ้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าหนูตัวนี้ครับเรียกว่าออกมาก็หลายตัวนะประมาณ 1 ตัวนั่นเองนะไม่ได้หลายตัวนะครับ ก็คือตัว Player of the Week ครับตัวล่าสุดครับที่ พลังครับ เลเวลตัน 100 เลยนะครับสำหรับตัวล่าสุดครับ แต่ตัวนี้ครับตันแค่ 98 นะครับคุณผู้ชมซึ่งพลังครับมันก็ด้อยกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ส่วนใหญ่ครับพลังก็ด้อยแค่1ถึง2นะประมาณนั้นนะส่วนใหญ่จะ1นะครับแล้วก็ที่โดนฉีกขาดขาดเลยคือ finishing ครับคือการจบสกอร์ครับที่เรียกว่าลดไปถึง 4 นะครับยิง curve ลดไปถึง 3 ครับแล้วก็balance ครับที่ลดไปถึง 4 เหมือนกันครับแต่ถามว่าถ้าคุณเปิดได้นะคีลิยานเอ็มบัปเป้ตัวนี้ครับเป็นตัวที่น่าเล่นแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับตัวนี้ครับเรียกว่าใครเปิดได้ก็ใช้เลยครับเพราะว่ามันมาแค่ 2 ตัวเองนะหายากมากๆครับสำหรับคีลิยานเอ็มบัปเป้ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปครับเป็นทางด้านของตัวอังเคิลดิมาเรียครับซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวแรกในรอบเรียกว่าหลายเดือนนะที่ทางด้านของโคนามิได้ปล่อยออกมาในรูปแบบของ Club Selection ปารีสแซงต์แชร์แมงนะตัวนี้ครับ ดิมาเรียครับเรียกว่าตัว base player นี่คืออัปเกรดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับ stat ส่วนใหญ่ครับบวกเพิ่มขึ้นมา1นะฮะที่บวกเด่นๆก็จะมีทางด้านของ finishing ครับที่เพิ่มขึ้นมาถึง 5 นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนใหญ่ครับก็บวกขึ้นมา 2 บวกมา 1 ครับไล่เรียกกันไปนะสำหรับอังเคิลดิมาเรียตัวนี้ครับก็เป็นปีกขวาอีก 1 ตัวครับที่น่าใช้นะเพราะว่าตอนนี้ในเกมครับเรียกว่าเลโอเนลเมสซี่ครับ แทบจะยึดตำแหน่ง RWF ไปเลยนะครับในทุกๆทีมของทุกๆคนนะฮะสำหรับอังเคิลดิมาเรียครับเรียกว่าทำออกมาได้น่าใช้เลยทีเดียวนะฮะตัวต่อไปครับคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างเมาโรอินคาดี้นะฮะกองหน้าตัวนี้ครับเพิ่งย้ายมาจากอินเตอร์มิลานสดๆร้อนๆในฤดูกาลนี้เลยครับคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้ครับก็มีตัว Featured Player อยู่แล้วครับในรูปแบบของ Player of the Week นะฮะก็หลายเดือนแล้วนะสำหรับอินคาดี้ตัวนี้นะครับที่โดนปล่อยออกมาแล้วก็ทิ้งช่วงครับจนมาถึงตัวนี้ครับในแพ็ค Club Selection ของ Paris Saint-Germain นะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้าง ทำออกมาได้ดีนะสำหรับตัวนี้นะฮะตัวใหม่ตัวนี้ครับจะได้เปรียบในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะไม่ว่าจะเป็น dribbling แล้วก็ tight possession ครับที่เพิ่มขึ้นมา 5 แล้วก็ 4 ตามลำดับนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ได้ balance เพิ่มขึ้นมาครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ stat ครับเลเวลตันอยู่ที่ 96 นะครับเท่ากันทั้ง 2 ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าครับเลเวลตันแล้วเท่ากันที่ 96 เลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวเก่าครับจะได้เปรียบเรื่องทางด้านของ finishing คือการจบสกอร์แล้วก็ heading ครับการโหม่งนะฮะที่เห็นอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมนะสำหรับมาริโออินคาดี้ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นกองหลังอย่างเทียโกซิลวาครับกัปตันทีมที่เรียกว่ามาจนได้ครับสำหรับแพ็ค Featured Player นะซึ่งผมก็ เฝ้าหน้าเฝ้าตารอครับสำหรับตัวนี้นะฮะ เรียกว่าไม่มีวี่แววของ Featured Player มาเลยครับจนมาถึงแพ็คนี้ครับเรียกว่าเป็นแพ็คที่สุดคุ้มนะเรียกว่า ตัวส่วนใหญ่นี้คือแทบจะไม่เคยมาเป็น Featured Player เลยนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับแพ็คปารีสนะฮะ แล้วก็ตัว Base Player ครับทำออกมาครับเป็นตัว Featured Player ได้ค่อนข้างดีครับแต่ส่วนใหญ่ครับบวกขึ้นมา2นะฮะที่มีบวกขึ้นมา 4 ได้เห็นได้ชัดเจนคือความดุดันนั่นเองนะครับที่เพิ่มขึ้นมา4นะฮะตัวนี้ครับเริ่มต้นที่ 90 ครับเลเวลตันอยู่ที่ 93 นะฮะเรียกว่าเป็นตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะสำหรับเทียโกซิวาตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปครับเป็นกองหลังอย่าง เดียโลนะที่ย้ายมาจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะฮะตัวนี้นะฮะเรียกว่าเป็นตัว base player ที่อัปเกรดมาได้ค่อนข้างดีครับทุกอย่างครับเพิ่มขึ้นมา 3 นะที่มีเลเลมาบวก 4 เล็กน้อยครับแล้วก็บวก 6 อย่าง defensive awareness หรือว่าความสามารถในการเล่นเกมรับนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ เลเวลตันครับสูงถึง 95 เลยนะตัวนี้ฮะมากกว่าเทียโกซิลวาตัวเมื่อกี้อีกนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ชื่อเสียงครับอาจจะด้อยกว่าเทียโกซิลวานะถ้าเปิดได้ก็ลองอัพเลเวลตันมาใช้ดูครับอาจจะเก่งนะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปครับเปาโลซาลาเบียครับก็เพิ่งย้ายมาจากเซบีย่าเหมือนกันนะตัวนี้ครับในฤดูกาลนี้ครับเรียกว่าปารีสนี่เสริมค่อนข้างเยอะนะฮะในฤดูกาลนี้ครับกับเปาโลซาลาเบียครับเจ้าตัวนี้ก็เคยมาเป็น Featured Player แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Player of the Week นะฮะ ซึ่งก็นานครับในเมื่อเจ้าตัวได้ทางด้าน assist แล้วก็ยิงประตูครับเมื่อฟอร์มกำลังดีในช่วงต้นฤดูกาลของปารีสนะฮะตัวนี้ก็ มาเป็น 1 ตัวนะในรูปแบบ featured player นะฮะ ล่าสุดก็มาในแพ็คของ Club Selection ปารีสนะครับคุณผู้ชมซึ่ง stat ครับเรียกว่าด้อยกว่าตัวเก่านะตัวนี้นะคุณผู้ชมนะเลเวลตันอยู่ที่ 93ครับซึ่งตัวเก่าอยู่ที่ 94 นะครับคุณผู้ชม แต่ stat ก็ไล่เลี่ยกันเล็กน้อยครับห่างกันไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมที่ต่างกันที่เห็นได้ชัดก็คือ dribbling แล้วก็ ball control ครับที่ห่างแล้วก็ 4 แล้วก็ 3 ตามลำดับนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มี finishing ครับที่น้อยกว่าถึง 4 นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเปาโรซาราเบียนะฮะ ไปที่ตัวสุดท้ายในของแพ็คนี้นะครับคุณผู้ชมกับเคเลอร์นาบาครับที่ทำออกมาบอกเลยว่าห่วยแตกนะทำออกมาได้แบบ ค่อนข้างขัดใจนะในเรื่องของ speed แล้วก็ speed ต้นที่เจ้าตัวนี่สูญเสียไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว featured player ตัวนี้ครับซึ่งเคเลอร์นาบาครับมาหลายแพ็คแล้วเหมือนกันนะในรูปแบบของ Player of the Week นะครับเรียกว่าเซฟกระจุยกระจายครับสำหรับเคเลอร์นาบาสนะฮะสำหรับตัวเก่าครับเรียกว่าโคตรเก่งนะคุณผู้ชมนะ stat ก็เยอะกว่า1นะครับเมื่ออัพเลเวลตันอยู่ที่ 93 ครับซึ่งตัวนี้ครับตัวใหม่อยู่ที่ 92 นะครับคุณผู้ชม stat ภายในครับเรียกว่าทิ้งกันไม่ขาดแต่จะมาขาดในเรื่องของความเร็วครับเวลาออกมาตัดบอลนี้อย่างช้าแน่นอนครับคุณผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแพ็ค featured player PARIS SAINT - GERMAIN ในรูปแบบของ Club Selection ครั้งแรกของเกมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ได้นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ใครที่เปิดได้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคุณผู้ชมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ